ด่วนรีบมาทำตอนนี้เลยค่ะกับดาบอัศวินคู่สีเทาวันนี้ เขาแจกเยอะมากๆเลยค่ะตั้ง 5,000 ชิ้น quest ก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันเลยจ้า ซึ่ง quest ในการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือน้องๆจะต้องตีบอสในโลกที่ 3 100 ครั้งนะคะ และตีบอสในโลกที่ 4 50 ครั้ง และตีบอสในโลกที่ 7 อีก 25 ครั้งค่ะ แล้วน้องๆนะคะจะต้องเปิดไข่อะไรก็ได้เป็นจำนวน 1,000 ฟองนั่นเอง ซึ่งบอกเลยค่ะน้องๆว่า map นี้มันนานมากแล้วนะคะ มีมาตั้งแต่ UGC ใหม่ๆเลย ใครที่ฟาร์มไปโลกไกลๆแล้วจะสบายหน่อย ซึ่งไข่นะคะสามารถเปิดในโลกที่ 1 ได้ใช้แค่เพียง 5 ถ้วยเท่านั้นนะคะน้องๆ อันนี้เลย เราจะได้ไม่ต้องเปลืองถ้วยนะคะ ทุกคนใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะยากตรงที่ว่าน้องๆจะต้องไปฟาร์มถึงโลกที่ 7 แต่เปิดไข่เนี่ยง่ายแน่นอนค่ะ รีบมาทำเลยนะแจกแค่ 5,000 ชิ้นเท่านั้น